กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ The Ants Underground Kingdom ครับ รอบเกมนี้มาในแนว MMO RTS นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราจะได้บัญชาการรบกองทัพมดนะครับ อันนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับ ที่มีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมดของทั่วโลกเอาไว้นะฮะ ซึ่งเกมนี้เปิดมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ มีคน Download ไปมากกว่า สี่สิบ ล้านครั้งแล้วนะ แล้วก็ได้รับรางวัลของ Google Play สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ในหมวด The Best Game Changer ครับผม สำหรับคนที่มาเล่นช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างดีครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมแจกของเป็นจำนวนมากครับคือแบบแจกแบบจุกๆเลยอะเอาเป็นว่าใครสนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับไปดูกันได้เลย สำหรับวิธีการเล่นนะครับง่ายมากๆครับเพราะว่าเกมนี้เขาจะสอนตลอดเลยครับว่าเราจะต้องคลิกตรงไหนอะไรยังไงบ้างเวลาสร้างสิ่งของสร้างยังไงสร้างทางเดินยังไงสร้างทหารแล้วก็พวกอาหารน้ำดื่มยังไงคือแนะนำว่าให้จดจำในสิ่งที่เกมสอนเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครมาเล่นแล้วไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะมันยังเปลี่ยนไม่ได้นะเราต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนให้เมนูมันเปิดขึ้นมาสักพักหนึ่งก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้ครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนภาษาไทยครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมต้องเล่นมาสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วก็กดบริเวณนี้นะครับมันก็จะเปิดพวกรายละเอียดเกี่ยวกับ ไอ ดี ของเราขึ้นมาใครจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับส่วนการเปลี่ยนภาษาจะอยู่นี้ setting ครับแล้วก็มาที่บริเวณตัวนี้เลยครับ language เนาะเสร็จแล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าภาษาไทยเขามีเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมครับด้านซ้ายล่างครับดูซิว่าเขาให้ผมไปทำอะไรต่อนะฮะอันนี้ให้เป็นล่าสัตว์ป่านะครับก็เป็นส่วนของ World Map นะครับซึ่งท่านผู้ชมจะยังออกมา World Map ตอนแรกไม่ได้นะต้องเล่นไปไกลก่อนถ้าจะไม่ผิดคือรังประมาณเลเวลหกเลเวลเจ็ดอะนั่นแหละนะครับแล้วก็อันนี้เขาให้เรามาจัดการเต่าทองครับเวลสี่ครับผมแต่นี้ก็บอกว่าโปรดเอาชนะสิ่งมีชีวิตเวลสามก่อนอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปตีพวกเลเวลสามก่อนก็ได้ครับเวลาเรากดค้นหาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะว่าเราจะไปตีตัวไหนแล้วมันจะได้ทรัพยากรอะไรเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้คือเลเวลนั่นเองครับมันเป็นคำสั่งค้นหาอัตโนมัตินั่นแหละครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีก็ไปตีเต่าทองเลยก็แล้วกันไปโจมตี เสร็จแล้วนะฮะเราก็ต้องทำการเลือกกองกำลังของเรานั่นเองครับว่าเราจะส่งใครไปนะครับก็ดูตรงนี้เป็นหลักก็ได้ครับตรงนี้คือจะเป็นค่าพลังของทีมแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกกองกำลังทหารที่ตามเราไปนั่นเองครับก็สามารถแก้ไขได้โดยการกดปุ่มตัวนี้นะนี่นี่นี่มันก็จะมีให้เราเลือกสามอันด้วยกันครับถ้าเป็นมดทหารก็คือตรงนี้นี่แหละนะครับแล้วก็จะมีมดพิเศษคือตัวแรกสุดนะผมก็เลือกตัวนี้มาแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปอีกหน่อยเนี่ยมีสัตว์ป่าด้วยนะครับอ่างั้นผมก็เอาตามที่เกมเขาระบุไว้ให้กันแล้วกันนะว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือเขาจัดให้เองเลยนะก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามดทหารของเราเนี่ยไม่ได้เต็มพิกัดเนี่ยเรากดตรงนี้ก็ได้นะเติมมดทหารในคลิกเดียวถ้าเกิดว่าเรามีกองกำลังสำรองเอาไว้อะมันก็จะเติมให้เรานั่นเองอะไรประมาณนั้นนะครับงั้นก็เดี๋ยวผมเดินทับเลยกันแล้วกันทีนี้เราก็แค่รอให้กองกำลังของเราเนี่ยเดินทางไปโจมตีเป้าหมายได้เท่านั้นเองครับและเดี๋ยวเขาจะมีการสรุปมาที่จดหมายเลยนะด้านล่างอยู่นี่นี่นี่ คือเขาจะสรุปเลยครับว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับเออเขาจะสรุปมาให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับไม่ได้มีแอนิเมชันก่อนต่อสู้ให้ดูนะก็คือจะสรุปกันเลยแบบนี้เร็วๆครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปโจมตีศัตรูแล้วมันดันมีพลังมากกว่า แนะนำว่าอย่าไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายนะครับ ก็คือพวกเราจะตายเยอะนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปเกณฑ์ทหารกันเพิ่มก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าท่านผู้ชมดูสถานที่พวกนี้ไว้นะครับ พวกนี้ก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมสร้างมาแล้วเนี่ยให้จำไว้นิดนึงนะว่ามันอยู่ตรงไหนของรังนะครับ เราจะได้แบบว่าเออกดเรียกใช้ทหารได้ถูกนะครับ เพราะว่าสามอันเนี้ยมันจะเป็นการฟักพวกทหารที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็จำไว้หน่อยกันแล้วกันนะหน้าตาประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปวางไว้ที่อื่นแล้วนะครับ แล้วอยากจะให้มันมาอยู่ใกล้ๆกันเพื่อง่ายต่อการที่จะทำการเกณฑ์ทหารนะครับ ก็สามารถกดค้างไว้ได้นะ เห็นไหมมันก็สามารถย้ายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันไปวางบล็อกพวกนี้ไม่ได้ ก็ลองหาทางวางบล็อกให้มันแบบใกล้ๆกันกันละกันเนาะ หรือไม่ก็ใช้วิธีการขุดดินก็ได้ครับ เราสามารถ double click ได้นะเนี่ยหรือว่าค่อยๆคลิกก็ได้ครับ มันจะให้มดของเราเนี่ยทำการขุดดินนะครับ ก็คือขุดเหมือนกับเป็นทางไปต่อด้านข้างอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขุดไปลึกมากแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นหินแบบนี้ หินแบบนี้ขุดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราอยากจะขยายพื้นที่ก็คือต้องอย่างเงี้ย พยายามคลิกคลิกคลิกให้มดของเราเนี่ยขุดนะแล้วก็พยายามจัดการรังของเราให้มันดีนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมอาจจะมีช่องว่างแค่นิดหน่อยสำหรับการวางกองกำลังอีกกองหนึ่งตรงนี้ เพื่อวางสถานที่ที่ใช้ในการสร้างกองกำลังทหารเพิ่มเติมก็จะได้วางโซนนี้มันใกล้เคียงกันไง ไหนๆก็จัดกองกำลังของมดมาใหม่แล้วนะครับ ลองไปตีพวกผู้เล่นอื่นบ้างดีกว่าครับ คือผู้เล่นอื่นเนี่ยเขาจะมีตัวของ barrier ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขามาเล่นแรกๆมันจะมี barrier ล้อมรอบอยู่ เราไปตีเขาไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเขาอาจจะแบบเลิกเล่นไปแล้ว หรือว่าเขาไม่ได้กาง barrier ไว้อะแล้วเราแข็งแกร่งกว่าเขาเนี่ยเราเข้าไปรุกรานเขาได้นะครับ นี่ไงเห็นไหมหรือจะไปสอดแนมก่อนก็ได้นะ จะได้รู้กองกำลังฐานของเขาไง แต่ผมคิดว่าคนนี้เลเวลห้าเนี่ยผมเลเวลสูงกว่าเขาไง น่าจะตีเขาได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ส่งมดไปเยอะๆเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะได้แค่นี้นะ เออไปได้แค่นี้ก็แค่นี้โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวลองกดตัวนี้เติมทหารก่อนอีกทีนึงโอเค เติมมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดินทัพเลยครับผมลุยคราวนี้เดี๋ยวเราก็รอดูสถานการณ์กันนิดนึงนะครับว่าจะชนะหรือไม่ชนะนะครับ แอบดูที่จดหมายได้เลย สำหรับการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ จดหมายมันจะอยู่ในหมวดรายงานการต่อสู้นะ ลองเข้าไปดูหน่อยสิชนะไหมชนะเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปรูทของบ้านเข้ามาได้อื้อเลยเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อต่อสู้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาที่รังนะ มันจะมีตัวของสระบำบัดนะครับ อันนี้ต้องเล่นมาไกลหน่อยนะ มันถึงจะมีนะฮะก็สามารถรักษาให้กับมดที่บาดเจ็บได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวไหนตายจากการต่อสู้มันก็จะรักษาไม่ได้แล้วนะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องทหารแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มันจะเกี่ยวข้องกันเลยก็คือเรื่องของทรัพยากรนั่นเองครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมกดสร้างเนี่ยจะเห็นว่าทรัพยากรเกมนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ได้สามารถวางสเปซสปะได้นะ สมมุติแล้วกันผมจะวางน้ำเมื่อเลือกแล้วดูด้านล่างนะครับ อันนี้คือเราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง มันก็จะขึ้นปรากฏอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่นผมจะสร้างอันนี้แล้วกันพื้นที่รวบรวมน้ำนะครับ มันจะวาร์ปมาเลยครับบอกว่าถ้าจะรวบรวมน้ำต้องมาสร้างที่นี่เท่านั้นใช่ไหมครับ คือมันจะมีหลายชนิดอะเช่นดินเปียกเลยพวกนี้ด้วยนะคือมันจะต้องสร้างบริเวณนี้ครับ และเวลาสร้างคือลากมาวางนะครับ จะแตกต่างกับพวกไอเทมหรือว่า สถานที่ก่อสร้างอันอื่นที่แบบว่าเราสามารถที่จะไปสร้างตรงไหนก็ได้ขอแค่มันมีที่ว่างอะไรเงี้ยถ้าไม่ว่างเราก็ขุดดินทิ้งอะไรแบบนี้ได้ อีกวิธีหนึ่งที่จะเพิ่มทรัพยากรได้นะครับก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่ World Map นะแล้วก็ไปยึดพวกสถานที่ต่างๆแบบนี้เห็นไหมครับไอ้พวกนี้มันจะผลิตทรัพยากรให้กับเราด้วยแล้วก็สามารถกดคำสั่งรวบรวมแล้วก็ส่งกองกำลังไปได้เลยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเอ่อเลือกมดให้มันเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเผื่อแบบว่าสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็การส่งมดไปเยอะเนี่ยมันก็จะได้แบบว่าจุพวกไอเทมที่ขนกลับมาหลังได้เยอะขึ้นด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมส่งไปเก็บทรัพยากรด้วยนะถ้าเกิดว่าทรัพยากรกำลังร่อยรอครับ และหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็มาดูส่วนของพื้นที่ให้อาหารนะครับว่าได้ให้เพียงพอหรือยังคือถ้าเป็นโซนพื้นที่ที่ให้อาหารเนี่ยมันจะมีเกจบอกแบบนี้ครับเห็นไหมเขียวๆเออนั่นแหละก็พยายามอย่าลืมมาเติมด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมเนี่ยมันจะกลายเป็นหลอดสีดำแล้วเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนด้านซ้ายล่างอ่ะเออมันจะขึ้นบอกเลยว่าให้เราเนี่ยอย่าลืมมาให้อาหารมดด้วยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก basic พื้นฐานที่ควรรู้นะครับส่วน item หรือว่าสถานก่อสร้างที่เราเจอจากการขุดโพรงอ่ะคือเวลาเราขุดไปบางทีอ่ะเราก็จะไปเจอพวกสถานที่ก่อสร้างลับอ่ะที่มันไม่ได้สามารถสร้างได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นอันนี้ครับผมไปขุดเจอมาใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดดูรายละเอียดแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของมดพิเศษนั่นเองครับแล้วมันเพิ่มอะไรได้บ้างใช่ไหมอ่ะคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับประจำการซึ่งอันนี้คือเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องไปเปิดกระชับปองก่อนหามดพิเศษมาเยอะๆก่อนแล้วจะส่งให้มดพวกนั้นมาประจำการและก็สามารถที่จะเพิ่ม status โบนัสได้เดี๋ยวค่อยทำให้ดูแล้วกันนะครับหลังเปิดกระชับปอง อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเกมประเภทนี้ก็คือพันธมิตรนะครับแนะนำว่าให้หาพันธมิตรอยู่ให้เรียบร้อยนะครับเวลามีสงคงสงครามอะไรเงี้ยจะได้ไปช่วยเหลือกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเวลาเรานะครับหรือว่าสมาชิกในแคลนเนี่ยเขากำลังก่อสร้างอะไรอยู่เราสามารถกดช่วยเหลือได้นะครับมันจะได้เร่งความเร็วให้กับเขาด้วยในระดับหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมก็ล่าสัตว์ป่าเวลสี่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เขาให้ไปอัปเกรดมดนางพญานะครับหรือว่าเป็น Command Center ของเรานั่นเองนะครับก็กดได้เลยก่อนที่เราจะอัปเกรดพวกนี้ได้นะครับจะสังเกตว่ามันจะให้เราไปอัปเกรดส่วนอื่นมาแล้วก็ใช้ทรัพยากรจำนวนมากเลยโอ้เวรกรรมอาจจะต้องเล่นนานนิดนึงนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับค่อยๆเล่นเนาะไปดูพื้นที่ให้อาหารหน่อยดีกว่ากดเปลี่ยนเส้นทางได้เลยนะครับเขาจะบอกว่าเราจะต้องไปอัปเกรดสถานที่ฝึกหรือว่าสถานที่ฟักมดงานก่อนเอาไปเลย อยู่ตรงนี้นะครับเลเวลแปดกดอัปเกรดได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครมีเพชรก็กดเลยก็ได้ครับมันก็จะเสร็จเลยทันทีอะไรเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมครับเอออันนั้นก็เวลาอัปเกรดอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับเราแค่อาจจะต้องไปฟาร์มทรัพยากรมาให้มันถึงตามที่เขากำหนดเท่านั้นเองนะครับถ้ายังฟาร์มมาไม่พอก็ไปฟาร์มก่อนก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพการเล่นคร่าวๆแล้วนะว่าเล่นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับของฟรีเตรียมเปิดกาชาปองกันดีกว่าเกมนี้จะมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับเราดูบริเวณด้านขวาบนเห็นปะศูนย์สวัสดิการอะไรเงี้ยนะครับลองเข้าไปเช็คดูที่มันมีเครื่องหมายแล้วก็มีตัวเลขอยู่ด้านในอ่ะเครื่องหมายแดงๆแบบเนี้ยแสดงว่าเราทำภารกิจอะไรบางอย่างผ่านนะครับแนะนำว่าให้รีบมารับให้หมดเลยครับคือเกมเนี้ยเขาแจกของอื้อซ่ามากจริงๆครับถ้าเกิดว่าเราขยันนะนะเขาก็จะยิ่งแจกเยอะตามไปด้วย สำหรับกาชาปองก็ให้มาเปิดบริเวณนี้ครับระบบฟักไข่นั่นเองนะครับแล้วก็ดูตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวของทรัพยากรที่เรามีนะมันบอกอยู่ว่าเออเรามีพอนะถ้าเกิดไม่พอมันจะขึ้นแดงๆแบบนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมไปเปิดอันที่ผมมีพอเลยก็แล้วกันเช่นอันนี้ครับฟักธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแจกฟรีเป็นระยะระยะด้วยนะครับลองเข้ามาเช็คดูนะครับโอ้มดงานน้ำตาลครับดูดีครับคือผมชอบอย่างหนึ่งของเกมนี้ตรงที่ว่าเขาทำกราฟิกของมดได้ค่อนข้างดูดีเลยนะฮะ ทีนี้จะเห็นว่าไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่เราจะได้เป็นมดนะครับบางทีก็ได้เป็นทรัพยากรเนาะอันนี้ได้ตัวเดิมนะฮะมดงานน้ำตาลนะฮะ ดูตัวนี้บ้างสิ มดกรามเล็กโอ้โหน่าสนใจ อันนี้ทรัพยากรเนาะ อุ้ยอันนี้สีฟ้าแสงสีฟ้าอืมมดแมงมุมแดง ขาแบบยาวมากอืมใช้ได้เลยใช้ได้เลยต่อมาต่อมาอุ้ยสีฟ้าอีกแล้ว มดก้นหอยอืม โอเคหมดเรียบร้อยแล้วครับขึ้นสู่แล้วเห็นไหมครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ต่อเลยรู้สึกว่าจะมีอยู่ครับ มาเลยครับ การฟักไข่ขั้นสุพรีมนะฮะโอ้มดโลกกำบังผมมีตั้งสามสิบกว่าอันบอกเลยเปิดกันรัวๆเปิดกันรัวๆครับผม มดเล็บหวี มดงานดำอันนี้เป็นระยะไกลด้วยครับ ตัวต่อไปมดก้นหอยอันนี้มีอยู่แล้วนะครับ มดตะนอยภาคเหนือ มดหลังโค้งขนทองโอ้บางมดนี่ไม่เคยคิดเลยนะครับว่ามันจะมีอยู่ในโลกใบนี้ด้วย มดควันไฟอีวิกต้าโอ้ชื่อเท่ตัวนี้อีวิกต้า ตัวนี้ล่ะมดงานลาย มดโลกำบัง มดก้นหอย มดหัวโตโอ้หัวโตจริงๆหัวโตจริงๆมดหลังโค้งขนทอง มดคันไฟอีวิกต้ามาอีกแล้ว มดงานลาย มดหัวโต มดโลกำบัง เฮ้ยสีทองมดขับโอ้โหดู skill ดิเมื่อกี้มีแค่สองหรือสี่ skill ใช่ป่ะนี่ล่อไปแปด skill ครับเรียกได้ว่าโหดสุดๆครับผมถ้าได้มดสีทองมานะฮะอุ้ยอันนี้มดสีม่วงครับมดฟันหยักครับถ้าเป็นสีม่วงจะมีหก skill นะฮะ ดูแสงตรงนี้ก็ได้เนาะถ้าเป็นสีฟ้าจะมีสี่ skill สีเขียวจะสอง skill เนาะ โอ้โห มดงานดำต่อเนื่องกันไปเลยมดคันไฟอีวิกต้าก็มา มดหนามกระทิงเหมือนเดิม มดหนามกระทิง มดงานดำ มดโลกำบัง มดคันไฟอีวิกต้า มดคันไฟอีวิกต้าจะหมดแล้วจะหมดแล้ว มดนักกล้าม แล้วก็มดคันไฟอีวิกต้ามาอีกแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วครับขอสีส้มได้ไหมอันนี้เขามีการันตีนะเขาบอกอยู่อีกสิบเจ็ดครั้งจะได้สีส้ม อ่าแต่ว่าหมดซะแล้วครับไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็เปิดสะใจแล้วสามสิบกว่าตัวเลยเนาะ พอเราได้มดมาแล้วก็อย่าลืมไปอัปเกรดเนาะที่ด้านซ้ายล่างนะครับมดพิเศษนั่นเองเนาะก็จะเห็นว่านี่ได้ตัวใหม่มาเพียบเลยเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่ามดขับที่เป็นสีทองดีกว่านะฮะเข้ามาแล้วนะฮะเวลาจะอัปเกรดก็คือกดตัวบวกได้เลยซึ่งไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดพวกนี้คือน้ำหวานนั่นเองครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลยก็ได้เนาะจะได้เก่งๆส่วน skill เนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะใช้น้ำหวานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เลเวลต้องถึงตามที่กำหนดด้วยแล้วก็ต้องมีสปอร์กลายพันธุ์ด้วยที่เราเปิดกระชับปองได้มาเมื่อกี้ด้วยเนาะเพราะนั้นก็อาจจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเหมือนกันนะในการปลดล็อก skill อีกส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มความเก่งให้พวกเราได้ด้วยก็คือเรื่องของการวิจัยนะครับดูด้านซ้ายบนตรงนี้ก็ได้นะเออมันจะเป็นรูปคล้ายๆ ดี เอ็น เอ เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับการวิจัยของเกมนี้จะแบ่งสัดส่วนไว้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วและเวลาที่เราจะสร้างทหารหรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างบางอย่างเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าให้ไปอัปเกรดเจ้านั่นเจ้านี่ก่อนเราอาจจะไปอัปเกรดตามที่เขา guideline ก็ได้นะครับแต่ว่าบางจังหวะอย่างเช่นผมอย่างเงี้ย quest มันยังไม่ได้บอกว่าให้ไปทำอะไรแต่ว่าผมมีทรัพยากรมากพอไงผมอาจจะกดวิวัฒนาการไปก็ได้อะไรแบบนี้ครับจะได้ไม่เสียเวลาไงเผื่อแบบ quest มันมาบอกว่าให้อัปเกรดเจ้านี่ขั้นสามอะไรเงี้ยแล้วการจะอัปเกรดเจ้านี่ได้ต้องผ่านเจ้านี่มาก่อนพอนึกภาพออกเนาะก็คืออย่าปล่อยให้ว่างกันละกันถ้ามีทรัพยากรอย่าลืมมาอัปเกรดพวกงานวิจัยอะไรพวกนี้ด้วย ทีนี้บางคนอาจสงสัยว่าโหมดเรามีโคตรเยอะเลยอ่ะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีใช่ไหมครับในความจริงมันมีคำสั่งนี่เลยประจำการครับคือเราสามารถเอามดที่เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะไปประจำการตามเหมือนกับสถานที่ต่างๆในรังของเราได้แล้วมันก็จะเพิ่มความสามารถหรือว่าเพิ่มรายได้ด้วยอย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมครับหลังจากที่คลิกกองพันมดพิเศษจะประจำการที่อยู่อาศัยเต่าทองเดินทางและเพิ่มรายได้ด้วยนะครับลองกดประจำการดูเห็นไหมครับเขาบอกว่ามันจะถอดออกมาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ไปประจำการจริงๆเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับเราสามารถเช็ครายละเอียดเอฟเฟกต์ของการประจำการได้ที่ตรงนี้เลยนะด้านขวาล่างเนี่ยจะเห็นว่าผมก็ประจำการไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะก็ได้รับพวก status bonus ขึ้นมาเพิ่มเยอะเลย เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเราไปดูตั้งค่ากันเลยดีกว่าครับมันก็อยู่ที่เดิมนะครับที่เราสอนเปลี่ยนแปลงภาษาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับอ่าก็คือคลิกที่ค่า ซี พี ของเราแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับตัวเลือก เสร็จแล้วนะครับก็ให้สไลด์มาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมจะเจอคำสั่งนี้ครับตั้งค่าอัตรา frame rate นั่นเองนะครับนอกจากจะเพิ่ม frame rate แล้วมันจะเพิ่มความคมชัดของหน้าจอขึ้นด้วยนะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อยู่ในตั้งค่าแล้วก็น่าสนใจมากก็คือตรงนี้เลยครับผมโค้ดแรกนะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมมีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาเขียนแปะไว้ให้กันละกันหรือว่าดูใต้คลิปกันละกันเนาะส่วนถ้าเกิดว่าใครมีก็เอามาแบ่งกันได้นะครับแลกเปลี่ยนกันเนาะช่วยๆกันครับ งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันเนาะใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
The Ants. Download for free.